วันนี้ยายมาทุ่งนาจ้ะ บ้านสวนนะคะ พอดีเห็นดอกไม้สวย ดอกลำเพยนะคะ สวย ก็เลยยายก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายฝากเพื่อนๆนะคะ ให้ชมนะคะ สวยค่ะ บ้านสวนนะคะ บ้านสวนมีทุกอย่างเลยจ้ะ มีสองต้นนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ มันมีสองต้น กำลังออกดอกยังสวย พอดียายคิดถึงเพื่อนๆ ยายก็มาถ่ายฝากเพื่อนๆนะคะ ได้ชม สวยนะคะ อันนี้ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่กำลังออกดอกนะคะ กำลังบานอยู่สวยมากจ้ะ มาบ้านสวนก็เห็นดอกไม้ก็เลยคิดถึงลูกหลาน เพื่อนๆของยายทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ก็เลยถ่ายไปฝากนะคะ ฝากให้ชมนะคะ ชอบนะยายเห็นดอกไม้ไม่ได้ชอบมากจ้ะ ดอกนี้ก็สวยด้วยค่ะ สวยนะคะ อันนี้ต้นยายจับตรงกลางน่ะ ตรงกลางต้นน่ะ มันสวย เห็นดอกไม้ชอบนะคะ ยายชอบ ดอกกำลังบานยังสวยค่ะ เพื่อนๆของยายก็ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวบ้านสวนของยายนะคะ ได้ของฝากลูกหลานเพื่อนๆของยาย ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าด้วยนะคะ จ้ายายก็เอาดอกไม้ไปฝากเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ